สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายูสนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการมอปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้นะคะกับดิฉันรหณีจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการในปีนี้นะคะรายการสืบสานภาษามลายูจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักและเข้าใจชายแดนใต้ผ่านงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้ภาษามลายูผ่านงานวิจัยชิ้นใหม่ที่ชื่อว่าการเมืองการเลือกตั้งของนักการเมืองท้องถิ่นชายแดนใต้ท่ามกลางบริบทความรุนแรงเป็นผลงานการวิจัยของอาจารย์เอกรินทร์เป็นผลงานวิจัยของอาจารย์เอกรินทร์ ตุลสิริจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ เป็นงานวิจัยที่ทำเสร็จสิ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานวิจัยมีวัตถุประสงค์ดังนี้เพื่อศึกษาบทบาทของนักการเมืองท้องถิ่นท่ามกลางบริบทความรุนแรงศึกษาพฤติกรรมและลักษณะการหาเสียงของนักการเมืองท้องถิ่นและสุดท้ายนะคะศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่กับการเมืองการเลือกตั้งและบทบาทของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะภาษามลายูวันนี้นะคะ Politik pilihan raya di tengah-tengah suasana tindakan kekerasan. Politik pilihan raya di tengah-tengah suasana tindakan kekerasan แปลว่าการเมืองการเลือกตั้งท่ามกลางบริบทความรุนแรงค่ะ Politik ก็คือการเมืองนะคะ pilihan raya ก็คือการเลือกตั้งนะคะ di tengah-tengah คือท่ามกลางนะคะท่ามกลางนะคะ suasana tindakan kekerasan ก็คือบริบทความรุนแรงนั่นเองค่ะ Politik ก็คือการเมืองเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ pilihan raya pilihan raya ก็คือการเลือกตั้งนะคะแล้วก็คำว่า suasana tindakan kekerasan ก็คือบริบทของความรุนแรงนั่นเองค่ะ Politik pilihan raya di tengah-tengah suasana tindakan kekerasan นะคะก็คือการเมืองการเลือกตั้งนะคะท่ามกลางบริบทความรุนแรงนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ Selamat tinggal sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.